คนวันศุกร์นะครับสัปดาห์นี้ มีรายจ่ายเยอะแต่ก็หาเงินได้เยอะเช่นกันรายละเอียดติดตามรับชมได้เลยครับ ครับสำหรับ คนวันศุกร์สัปดาห์นี้นะครับเรื่องของการเงิน ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมานั่นเองเนี่ยก็มุ่งมั่นหาเงินกันอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะดาวเจ้าเรือนการเงินตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนสหัชชะ สหัชชะแปลว่าเพื่อนฝูงหรือการเดินทาง หรือการสร้าง connection ต่างๆเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเสียเงินในการที่จะต้องเลี้ยงรับรองลูกค้าหรือเดินทางไปพบปะ พบเจอลูกค้าเพื่อสร้าง connection สร้างโอกาสให้เกิดรายได้ ดีครับเวลานี้เนื่องจากว่า ดาวเจ้าเรือนแห่งเรียกว่าโชคลาภมาเล็งตัวเป็นคู่มิตรด้วยมีโอกาสมากที่จะหาเงินได้แต่อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะครับมีรายจ่ายมากอยู่ ต้องบริหารการเงินให้ดีนะครับ เรื่องของการงานนะครับ เวลานี้งานเยอะงานมากอยู่แล้ว แต่ที่จะต้องเตือนหรือบอกกันนั้นก็คือต้องรีบแก้ไขปัญหาสะสางปัญหานั้นให้จบสิ้นโดยไว บางท่านมีโอกาสที่จะต้องไปทำงานที่คนอื่นทำไว้ไม่สำเร็จ คุณต้องไปแก้ไปทำให้สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยตัวคุณเอง แล้วถึงจะดี สืบเนื่องจากดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรอยู่ในเรือนลาภะ ที่แปลว่าโชคลาภมรณะนั้นหมายถึงความเป็นความตายก็ได้การตายจากหรือจากปัญหาไปหรือแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้จบเสร็จสิ้นแล้วถึงจะมาเป็นลาภะให้กับเราหรือเป็นโชคลาภให้กับเรา นั่นแปลว่าอะไรคุณก็ต้องไปทำงานสู้เต็มที่ไม่ว่างานของตัวเองหรืองานของคนอื่น ทำแล้วก็เกิดรายได้กับตัวเราทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นสู้เต็มที่นะครับ มาเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่เราเองนั้นจะต้องออกท่องเที่ยว ร่วมกันกับคู่ของเรา เปรียบเสมือนการชาร์จแบตนะครับให้กับตัวเองทำให้หัวใจเรานั้นพองโตเป็นสีชมพูนะครับ ส่วนคนโสด ก็ต้องบอกว่าสำหรับท่านที่ เจอคนที่ใช่หรือรู้สึกว่าถูกชะตา ท่านต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เข้าหาเขาอย่างไรทำอย่างไรที่จะถูกใจเขา เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนั้น เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไปสู่จุดที่ดี ต้องเปลี่ยนครับ ครับมาเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะครับที่จะต้องเตือนกันนิดนึง เนื่องจากว่า อาจจะท่องเที่ยวสนุกสนานกันมากจนเกินไป อย่าให้เกินลิมิตนะครับเรื่องของความปลอดภัย กินดื่มพอประมาณ เมาไม่ขับ เพราะจะเกิดอุบัติเหตุได้ นะครับบางท่านอาจจะกินมากเกินไป ก็ทำให้เกิด อาการที่จะจุกเสียดท้องแน่นท้องหรืออาหารเป็นพิษได้ ต้องระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ครับเวลานี้ ควรบูชาเหรียญพระราหูทรงครุฑหลังดวงดี และทาสีผึ้งฟันธงพระแม่ลักษมีรุ่นสมปรารถนา เพื่อให้เปลี่ยนจากร้ายนั้นกลายดี เจรจาต่างๆนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเช่นกัน ของดีๆติดตัวไว้นะครับ